ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามร้อยหกสิบหกทับสาม ทำให้เสียหาย ทำลายศพ ผู้ใดโดยไม่มีเหตุอันสมควร ทำให้เสียหาย เคลื่อนย้าย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งศพ ส่วนของศพ อัฐิ หรือเถ้าของศพ ฎีกาสำคัญ ขณะมีการเคลื่อนย้ายผู้ตายยังไม่ถึงแก่ความตาย การเคลื่อนย้ายจึงไม่เป็นความผิดฐานเคลื่อนย้ายศพ เช่น จำเลยที่สองใช้เชือกรัดคอผู้ตายจนถึงแก่ความตาย ณ สถานที่ที่จำเลยที่สองนำรถยนต์กระบะมาจอดทิ้งไว้ เนื่องจากผู้ตายฟื้นขึ้นมายังไม่ตาย จากนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนย้ายผู้ตายไปยังที่ใดอีก แสดงว่าระหว่างที่จำเลยที่สองและที่สามยกผู้ตายมาไว้ในรถยนต์กระบะ จนถึงเวลาที่จำเลยที่สองขับรถยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่อื่น ก่อนที่จำเลยที่สองจะฆ่าผู้ตายที่นั่น ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ การเคลื่อนย้ายผู้ตายไปยังสถานที่ดังกล่าว จึงไม่ใช่เป็นการเคลื่อนย้ายศพ ดังนั้นการกระทำของจำเลยทั้งสองจึงไม่เป็นความผิดฐานร่วมกันเคลื่อนย้ายศพเพื่อปิดบังการเกิด การตาย หรือเหตุแห่งการตาย กับเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันสมควร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และมาตรา สามร้อยหกสิบหกทับสาม ประกอบมาตรา แปดสิบ